ญาตถ่ายได้ไหมคะไม่อยาก
สวัสดี
แกจะร้องทนายมาด้วยทนายมาด้วย ป้าป้าขอตั้งตั้งถ่ายย่อขออนุญาตถ่ายถ่ายเขาอยากให้เห็นความรู้สึก
จำไม่ได้ใส่เมส
ย่อย่อถ่ายได้นี่
อันนี้
สวัสดีค่ะ
จำจำหนูได้ไหม
อ๋อเหรอ
อันนี้คือเจ๊วัฒนาครับ อันนี้คือเจ๊
จีตายแล้วนะรู้บอก
อันนี้เจ๊รัตดารัตโต
คนไหนอ่ะ
พี่จุก
อ๋อเจ๊จุกเจ๊จุกสวัสดีค่ะ
อันนี้คือคนโต อันนี้ก็คือเจ๊วัฒนา
เออ
เนี่ยเห็นป่ะแต่ละคน
รัตดาวาสนา
อันนั้นคือพี่
ดนัยพี่ดนัยว่าดีดนัยมาโนด
มาโนดเขาติดโควิดไม่มาไม่ได้
มาโนด
อันนี้พี่รัตดาพี่จุก
คนโต ต่อจากพี่ศักดิน
ใช่ใช่
เจ๊คิดถึงมากเจ๊ดัดา
อันนี้อันนี้ลูกอันนี้ลูกพี่สายลุงเขา
ไม่ใช่
อันนั้นพี่เดินไหน
ไม่ที่ติดพี่ไง
คิดถึงเจ๊มาก
มาหาเจ๊วัฒนา
มาเจ๊เจ๊มามานี่เจ๊มานี่ เจ๊มานี่
โอ้ยเจ๊เจ๊จุกเหรอ
อันนี้เจ๊วัฒนา
โอ้ยเจ๊
เจ๊จุกเหรอวะอันนี้คือเจ๊จุกอันนี้คือเจ๊วาสนา
บ้านเราเป็นคนดีทุกคนแต่ป้าต้องรู้นะ
เราก็ทำตัวให้ดีนะ
เขาส่งจูงมือหนูไปคุยบอกว่าคุยเป็นส่วนตัวนะ
อย่าด่าใคร
ไม่เคยด่าใครเลย ปากหนูไม่ได้ร้ายนะ
เขารักรัตนาทุกคน
จ้ะเหมือนกันนะเจ๊นะ
ดูแต่ละคนเจตภาพ
หนูเข้าใจหนูเข้าใจ
เห็นเจ๊หนูคิดโอ้ย
องค์นี้คงได้เป็นเจ้าภาพวันอันนี้อันนี้ให้พี่เขาดูโยของของดรพีมาด้วยแล้วของน้องกิ๊กใส่เข้ามาด้วยนะคะ
คิดถึงคิดถึงอยู่นะ เออ
ศักนินรัตดาวัสนาดนัยดนัยมาโนดรัต
โนดมาโนด
หนูไปอยู่ที่ไหนมาเยอะเลยนานเนาะ
ไปอยู่ที่ดีแต่ไปอยู่ดีแล้วล่ะอยู่แล้วนั่นนะ
เป็นพยาบาลนะ ทำงานเนี่ยนึกถึงเจ๊เจ๊อุตส่าห์เป็นพิเศษ
ไม่ไม่
พี่ด้วย
ทำตัวให้ดีอย่าด่าเขานะ
ไม่เคยด่าใครเลย
เขารักรัตนาทุกคนนะ
หนูไม่เคยด่าใครเลยในชีวิตเนี่ยพระสงฆ์ชื่นชมหนูเลย ใครอย่ามาพูดร้ายกับเธอรัตนา
อยู่กับเขาก็ดีนะ
หนูไม่เคยคิดร้าย
เขารักรัตนามาก
จ้ะเหมือนกันนะ
เจ๊สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ พี่โนดล่ะ
พี่โนดไม่มาไม่สบาย
ทำไม
ไม่เป็นไร
จำได้ทุกคนนะพี่สาวหนูพี่ชายหนูเนี่ย ไม่เคยลืมเลย
เคยไม่เอาเคยไม่เอา หลานไม่เอาเคยก็ไม่เอา
คนนะ
เขียนไหมต้องเขียนดู
เขาอวยพรเขาอวยพรอวยพร
เนี่ยน้อง
ดีใจนะเจ๊
ในบ้านเรา
บีหันมาทาง
เจ๊เป็นส่วนตัวเลยนะ พูดถึง
อย่าไปหาเลยเจ๊ คิดถึงเหลือเกิน
เหมือนกันเลยเจ๊ น้องพี่สาวอยู่ในใจหนูตลอดชีวิต
รู้ไหมจี๊ดเสียแล้วนะ
บ้านนี้จีนไม่อยู่แล้วนะ
บ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
คนที่เขา ที่เขาดูแล
บ้านเราเป็นคนดีนะพระถึงรู้ตัว
หมอปลา
ดูแลมาตลอด
นะ
สิบปี
พี่ต้อยพี่ต้อยคิดถึงพี่น้องใช่ไหม
ใช่เจ๊เป็นพยาบาลทำงานแบบ
ใช่ใช่
ทุกที่ทุกวันนะนึกถึงแต่พี่สาวพี่น้องสาวหมดเลย
อยู่สบายดีนะเจ๊ก็คอยดูอยู่นะ
สบายดี
นะ
เหมือนพระคุ้มครองเราทุกคนนะเราเป็นคนดีกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทางสะดวก
ไม่เคยปากร้ายกับใครนะ
ทราบเรื่องเมื่อวานผมก็ cancel คิวงาน
เท่ากับมีผู้ชายแค่สาม
จ๋า
พี่ศักนินพี่พีรนัยและพี่มาโนด
ได้ได้
ตำรวจหลายคนเลยเพื่อนพี่โนดมาคุยกับเจ๊อะ เหมือนใครเล่าอะไรเหตุการณ์อะไรเขาฟังอะ
บ้านนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีที่อยู่แล้วนะ
จี๊ดจำจี๊ดได้ใช่ไหมจี๊ดเสียไปแล้ว
จำได้สิน้องคนเนี้ยน้อง
เจ๊จะกลับมาอยู่บ้านละ
ฮะ
เจ๊จะกลับมาอยู่บ้านละ
เจ๊เย็บเสื้อผ้าไง
เจ๊จะกลับมาอยู่บ้านล่ะ
ดีมากหนูก็จะกลับมาอยู่
จะอยู่ไหมจะอยู่กับเจ๊ไหม
มา
อยู่เหรอ
ชีวิต
ก็อยู่กับหมอก็ดีแล้ว
อยู่กับ
เขารักทุกคน
เขารัก
นะเขารักรัตนาทุกคนเลยนะ
เจ๊พูดดีน้องพูดดี
เขารักทุกคน
เจ๊วางตัวดีไม่เคยเย่อหยิ่งปากร้ายเลย พระสงฆ์เรียกมาคุยบอกก็รู้ตัวดีนะรัตนา
อยากจะไปหานะ อยากจะไปหาแต่หนูเป็นโควิด แต่ว่าหายแล้ว เลยไม่ได้ไปหาเจ๊ จะไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
เนี่ยทำงานของเรา
นี่เจ๊จุกนี่คือพี่สาวคนโต เจ๊วาสนา เจ๊จุก
บ้านเราดีทุกคน
รัตดาวาสนา
ด้านใน
ดันในที่เมื่อกี้ผู้ชายแล้วก็พี่มาโนดไม่ได้มานะคะอยู่ลพบุรี
บ้านนี้ใครอยู่มั้ง
ด้านใน
ไม่อยู่แล้วจี๊ดจี๊ด
รัตนาวัฒนาไม่อยู่แล้วก็มาคนนี้เลย
ที่อื่นกับแฟนใช่ไหม
เออนั่นเนาะจะไปอยู่กับแฟนเหรอ
ก็ไปอยู่มาแล้ววันนี้เนาะไม่ได้กลับมาบ้านเลย
เขาไปอยู่กับแฟนไม่ได้กลับมาเลยอยู่กับพี่เปีย
นี่รู้อะไรดีๆเนี่ยเพราะเขาดูแลเราอะ
รักเขามากๆนะ
ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีเจ๊ไม่ลืมเลย
ต้องดีกับทุกคนนะ
ทุกคนเนี่ยพระสงฆ์มานะพระสงฆ์จุงมือมาพูดคุยอะไรกับซิสเตอร์อะ รัตนาทำดีนะผมคุยผมสวดให้เป็นมากมายมหาศาลสำหรับเธอเขารู้ตัวดีเขาว่างี้ ก็รู้บ้านเราดี
พี่ต้อยสบายดีไหมสบายดีไหม
เดี๋ยวหนูก็ต้องกลับละ
จะกลับไหมล่ะ
อยากกลับไหม
แล้วนี่อยู่ใครอยู่กันบ้างล่ะ
ไม่มีใคร
บ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเจ๊ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ก็ไม่อยู่นะอยู่คนเดียวได้ไงล่ะ
เออเอออยู่คนเดียวไม่ได้แต่ไปอยู่ที่คนสวยเขานะ
เขาดีกับเจ๊ตลอดเลยเนี่ย พระรู้ทุกอย่างใครดีใครร้ายคนดีกับเรา หิวน้ำจังเลยนะ
อ๋อหิวน้ำหิวน้ำ
ไปเจ๊ไปนั่งคุยกันก่อนไหมไปนั่ง
เดี๋ยวจะไปที่วัดที่โบสถ์เนาะอากาศเย็นๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไป นั่งคุย
จะไม่ไหว
มาเจ๊มาหนูจุง
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มา
เดี๋ยวดูแลเจ๊นะ
เดี๋ยวไปเตรียมในแถวนี้ต้องเรากางเตรียมของที่ที่วัดนะ
โอเคเจ๊นั่งตรงนี้ โอเคโอ้ย หนูจะสวดเป็นชีวิตจิตใจเลย
ทำตัวให้ดีนะ
หนูดีตลอดหนูไม่เคยร้ายเลย
อย่าไปด่า
ไม่เคยด่าใครเลยนะ
เขาไม่ด่าเขาด่าไม่เป็น
ด่าไม่เป็นค่ะเป็นคนเรียบร้อย
นี่คนนี้ก็พูดเขาฟังหนูตลอดเลยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจนเขาน่ารักมาก หนูมองเขาแล้วหนูก็โอ้ยอยู่ในจิตใจเลย เป็นคนน่ารักเนี่ยพระย่อมรู้
เขารักมากแล้วก็ทำแบบให้
ชีวิตจริงหนูไม่เคยด่านะเจ๊เนาะอยู่ที่บ้านก็พูดอะไรไม่เป็นเลยหลายกาดนะ
ไม่มีไม่มีนะตรวจทุกอาทิตย์
บ้านเราได้ดีทุกคนนะ
ไม่มี
หิวน้ำจังเลย
อ๋ออยู่น้ำแจ๊คแจ๊คเอาน้ำให้น้ำหมอกินหน่อยลูก
มาเห็นกันอย่างนี้เนี่ยดีใจมาก
อันนี้อันนี้นี่อันนี้นี่นี่ไอ้เขากดมาให้เนี่ยโอ้น้ำอยู่ที่ ใช่ค่ะ
นี่คือคนโตแต่ดูสาวกว่าคนรองคนรองจะดูแบบไม่ไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่แข็งแรง
แข็งแรงไปส่องกล้องมาว
างไว้เนี่ยเดี๋ยวหนูก็ดื่มอีกนะเจ๊
เดี๋ยวหมดแล้วเอาใหม่
เป็นทีไรอะไรติดแชติดเชื้อในกระแสเลือดจะตายไม่กี่ครั้งแล้ว ไม่ใช่เราพูดตรงๆนะแต่ว่าแต่ว่ารักษารักษาดีรักษาดีรักษาดี
โยคนโตคนรองมาแล้วก็มามาพี่ดนัยส่วนพี่มาโน่ไม่ได้มาแล้วก็มาตัวแก แล้วอีกคนไม่อยู่แล้วก็มาคนนี้เลย อันเนี้ยคนนี้ก่อนเนี่ยเจ๊จุกก่อนเอ้ยเจรัตดาก่อนรัตดา วาสนาแล้วนี่พี่ดนัยแต่พี่โนดไม่สบาย แล้วพอพี่โนดเสร็จแล้วก็มาตัวแกไงแล้วก็คนที่เสียชีวิตแล้วคนนี้คนเล็ก ส่วนคนโตแล้วพี่ศักดินเนี่ยไม่อยู่แล้ว
จ๋า
สบายนะ
สบายดีหนูทำงานดีมีแต่คนชมอ่ะ
แล้วก็เขาพาไปเที่ยวไหนตัวไหนก็ไปก็เขาเขาพา
เขากวักมือเรียกหนูแล้วก็ทำกางเขนนี่เลยคนที่เป็นคิดตังค์นะ
อยู่บ้านนี้ก็ไม่มีใคร
เขาพูดแต่สิ่งที่ดีๆกับหนูอ่ะ พระสงฆ์สอนเข้าไปก็บอก
งานบ้านมันไม่มีคนอยู่
ไม่มีใครอยู่แล้ว
บ้านนี้ไม่มีใครอยู่นะ
มันเจ๊เออจี๊ดมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวสักวันเจ๊ก็คงได้กลับมาแล้ว
คนที่พิการทางสมองไม่มีเลยนั้นมีแต่บัตรประชาชนไม่ได้
ต้อง
ไปทำพาสปอร์ตมา
ไปทำงานพยาบาลเหรอ
ใช่ไหม
ตอนแต่ก่อนไปทำงานพยาบาล
ต้องเอาตัวจริงหรือว่า
ตัวจริง
หนูนึกถึงทุกคนในบ้านนะและหนูเดชะพระนามเลย พระสงฆ์สอนไว้อะบ้านเราเขาชี้ว่ารัตนา
หนูบอกเขารับรู้นะแต่ตอนนี้หนูไม่ทราบว่า
เดี๋ยวเขา
หนูก็เดชะพระนามเลย
เดี๋ยวพูดอีกจะร้องไห้จะลืมเป็นช่วงๆพี่ต้อย
แต่ลุง
จ๋า
เธอดีนะ
รู้ไหมกินน้ำยังกิน
เออเดี๋ยวกินเรื่อยๆเนี่ย
จี๊ดจี๊ดไปสบายแล้วรู้ใช่ไหม
เสียใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อยรู้หรอก เหมือนพาโดนใจเจ๊ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เจ๊ไม่เคยคิดร้ายเลย